ข่าวแรกบอกเลยนะคะ มีงานบุญที่ไหน เจอกับอ้ายมนต์แคน แก่นคูนที่นั่นแน่นอนนะคะโดยเฉพาะล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ไปที่วัดป่าวังน้ำทิพย์จังหวัดยโสธ
อ
ร
จ้
บ้าน
า
า
เกิดเพิ่นเนี่ยแหละค่ะนะคะ ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็ได้เดินทางไปร่วมงานทำบุญทอดกฐินกับทางวัดค่ะ ต้องบอกเลยปีนี้นะคะโอ้โหเป็นเจ้าภาพเองเลย
ค่ะ
อืม
จัดที่วัดทั้งทีบ้านเกิดทั้งทีมันก็ต้องคึกคักแบบนี้เลยนี
โอ้คนเยอะนะเนี่ย
่ ตามภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะนะคะ เพราะว่าไอ้มนแคนนั่นเพิ่นบอกว่ามีความผูกพันกับวัดแห่งนี้มากนะคะ ก็คืออยู่มาตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละค่ะ
จ้า
จึงให้ความสำคัญกับกิจกรรมงานบุญทุกอย่างของทางวัดเลยนะคะ ซึ่งปีนี้มีคนใจบุญขอเป็นเจ้าภาพเยอะมากนะคะ พี่มนแคนก็เลยขอเป็นเจ้าภาพร่วมแทนเลยละกันค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศนอกจากจะอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญแล้วนะคะ ยังมีความสนุกเกิดขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าพี่มนแคนนะคะ จับไมค์ร้องเพลงมอบความสุขให้กับชาวบ้านตามภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ
อา
ได้ฟ้อนรำกันอย่างม่วนจอยตามคลิปที่ผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ ส่วนยอดกฐินค่ะ ฟังให้ดีค่ะ
ค่ะ
ยอดกฐินปีนี้ของอ้ายมนแคนก็คือ แปดแสนสามพันหนึ่งร้อยสาม บาทนี่แต่ถ้าบอกเป็นตัวเลขแบบหกตัวแบบนี้มันจะ
อืม
อา
ปังนะคะ
ค่ะ
ยอดทั้งหมดก็คือ
เท่าไหร่จ๊ะ
แปดศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม
อืม
เราสามคนก็จดหนึ่งศูนย์สามเอ้ยไม่ใช่เราสามคนนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่มนแคนด้วยนะคะ
สาธุค่ะ
อ๋อแต่ว่าใดๆเลขสวยนะ
ใช
แปดศูนย์สาม
่
หนึ่งศูนย์สามอืม
เนี่ยปังไม่ไหวเลยนะข่าวแรกก็มีตัวเลขมาให้เราจดแล้วไปจดเลขกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับพระเอกหมอลำสุดหล่อของเราน้องวัดศิวดลจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพ
อืม อ่า
ง นี่นะคะไปทำบุญค่ะแต่ก่อนที่จะไปทำบุญเนี่ย
ค่ะ
ปะกับพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ทำยังไงดีล่ะคะเจอจังๆเจอจะๆแบบนี้ก็ต้องซื้อลอตเตอรี่กันก่อนเลยว่าแต่งานนี้น้องวัดได้เลขอะไรบ้างมาดูกันค่ะคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องวัดเนี่ยเขาตั้งใจจะไปทำบุญแต่ปรากฏว่าถึงวัดปุ๊บเจอพ่อค้าแม่ค้ากลางแผงขายลอตเตอรี่ก็เลยตะโกนเรียกแม่แม่แม่ซื้อลอตเตอรี่หน่อย
อืม อืม ดูหน่อยสิ
พร้อมกับเล่าความฝันให้แม่ค้าฟัง
อืม
คืออย่างนี้หนุ่มวัดเนี่ยเขาฝันเห็นงูจงอางสองตัว
อ่ะสองมา
โบราณเขาเล่าขานกันมาว่า
งู
เห็นงูจงอางเนี่ยน่าจะเป็นเลขเจ็ดหรือเลขเก้าอ่า
เจ็ดหรือเก้า
พอคุยกันเสร็จปุ๊บพี่แจ๊กกะลีนขาก็ซื้อลอตเตอรี่จากพ่อค้าคนแรกเลยได้เลขสองสองเก้าหนึ่งเก้าสอง
อ่า เอา
และอีกใบหนึ่งเห็นไหมแปดหกห้าเก้าสองหนึ่ง
ค่ะ โอ
ทั้งส้องใบมีเลขเก้าเพราะว่าฝันเห็นงูจงอางอ้าวยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมขาเจออีกคนนึงค่ะคนขายลอตเตอรี่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
อดใจไม่ไหวขอซื้ออีกหลายใบเลยคุณผู้ชมเห็นเลขไหมคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะ
อ่าเดี๋ยวส่องพร้อมกัน
จิ้มแล้วก็เลือกมาหลายใบเลยนี่เจ็ <laughs>
อ๋
หกสามเก้าเจ็ดเก้าใบนี้มีทั้งเจ็ดทั้งเก้า
ค่ะ
อืม
ใบหนึ่งก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าและใบสุดท้ายสี่สามแปดเก้าศูนย์สองมีทั้งเจ็ดมีทั้งเก้างูจงอาง
เออ อ๋อถ้าฝันถึงงูนี่คือ เก้า
ใช่แล้วค่ะ
หรือไม่ก็เจ็ด ใช่ไหม?
เจ้าที่สองผ่านไปรับทรัพย์ไปแล้วนะแม่ค้านะ
อ้อ ค่ะ
ไปกันอีกหนึ่งเจ้าค่ะแม่ค้าอีกหนึ่งคนค่ะหนุ่มวัดของเราขอจัดอีกหนึ่งใบคุณผู้ชมได้เลขนี้มาเลย
เออ ค่ะ
หกสี่สองสองหนึ่งเก้าเนี่ยพี่แจ๊กกะลีน
สองหนึ่งเก้า
อ่าสังเกตไหมคะว่า
อืมคิดตามอยู่ คิดตามอยู่
ในทุกๆใบที่หนุ่มวัดเลือกเนี่ยมีเลขเก้าอยู่ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยังไงก็ขออวยพรให้หนุ่มวัดสมหวังดังใจปรารถนานะคะ
อืม
ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะจากตัวเลขของน้องวัดศิวดลไปต่อกันที่พระเอกลิเกชื่อดังสอนรามน้ำเพชรของเรากันบ้างดีกว่า
อ้อ ค่ะ
ไม่กี่วันก่อนค่ะน้องน้องแบงค์เนี่ยเดินทางไปที่วัดจุฬามณีไปแสดงอยู่ที่นั่นเนาะ
อืม ค่ะ
ซึ่งที่นี่เนี่ยอย่างที่รู้กันดีว่าเป็นวัดที่ดังมากๆในเรื่องของการขอพรขอโชคขอลาภถูกต้องค่ะ
อืม ท้าวเวสท้าวเวส ค่ะ
ซึ่งการไปในครั้งนี้เนี่ยก็ได้นำตะกร้าบุญมีกล้วยมีพวงมาลัยมีสับปะรดนำไปขอพรทำบุญกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล <coughs> จากนั้นค่ะหนุ่มบาสพร้อมกับอีกสองหนุ่มก็ทำการล้วงไหนำโชคจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ
อืม ค่ะ
ซึ่งเลขที่ได้ฟังดีๆนะคุณผู้ชมนะ
อืม
ก็คือนี่ค่ะ สี่เจ็ดหนึ่งเอ๊ะหรือจะเป็นสี่หนึ่งเจ็ดก็ได้
เจ็ด หนึ่ง
ค่ะ
แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะ
เออ
ค่ะ
ยังไม่จบนะจากเลขนี้นะคุณผู้ชมค่ะสามหนุ่มเนี่ยตรงดิ่งไปที่แผงลอตเตอรี่ที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็คว้าลอตเตอรี่เลขชุดมาหลายเลขเลย
ค่ะ อ้อ
ไม่ว่าจะเป็นเลขนี้เลยค่ะหนึ่งแปดแปด สี่หนึ่งเจ็ด
อืม
หรือจะเป็นเลขสี่สองสาม สี่เจ็ดหนึ่งเห็นไหมมีทั้งสี่หนึ่งเจ็ดและสี่เจ็ดหนึ่งเลขที่เขาล้วงไหได้เมื่อสักครู่นี้ไง
เจ็ด เยอะจัง หลายรอบแล้วอะ
เลขเจ็ดเยอ
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งเจ็ด
ะ
งูจงอางบ้างล่ะเออ
ใช่ทั้งเจ็ดจากลูกปิงปอง
อาโอ้
ค่ะ
ใช่ไหมอืม
ค่ะ